ครับสวัสดี3ปีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมพบกับเกม onepiece bountyrush เฮ้ย พูดผิดพบกับ Channel Artornative กับเกม onepiece bountyrush นั่นเองนะครับ สวัสดีเพื่อนด้วยครบรอบ 3 ปีต้องมีอะไรยิ่งใหญ่นะครับผมและ Channel ผมก็ 2 ปีแล้วแหละ2 ปีกว่าแล้วมั้งนะ3 ปียังไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจนะครับผมนะไม่เคยนับวันนะครับผมหลายคน ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาเนิ่นนานนะจ๊ะ ในปีนี้ก็จะมี channel มีคอนเทนต์ดีๆ เข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ โอเคน้องๆ พี่ๆ น้องๆ วัยรุ่นนะครับผม อันนี้ก็เป็น1 ID ที่พี่จะเอามาเล่นนะครับผมเป็น ID ของน้องในเรือนะ OP ทศกัณฐ์นั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณน้องมากๆนะครับนั่นก็คือน้องเบสนั่นเองนะครับ โอเคน้องเบสนะครับผมเนื่องจากว่า เขาได้ทำการอัพ1ตัวละครไป จน boost ตัน หลายคนผมเชื่อว่าอาจจะอยากเห็นนะครับผมว่าตัวละคร boost ตันตัวนี้มันโหดสักแค่ไหนเดี๋ยวพี่จะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผมนะสำหรับตัวละครที่ชื่อว่าโกดี Roger นั่นเองนะครับผมไปดูว่าเขาอัพตันจริงหรือเปล่านะครับผมก่อนจะไปดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับโอเคครับไปกันเลยดีกว่า เอาละครับผมนั่นก็คือในส่วนของ Roger นะครับผมโอ้โหหลายคนจะคอมเมนต์บอกว่าพี่ Roger อีกแล้วนะครับผมนะนะครับเนื่องจากว่าพี่อยากจะทำตัวที่เป็น boost ตันพอดีนะในนี้เขา boost ตันแล้วนะเดี๋ยวพี่จะกดให้ดูนะครับผม boost ตันจะอยู่ที่ boost 52นะครับผมนะ พลังโจมตีเพิ่ม3 boost ว่าพลังโจมตีทั้งหมดที่มีนะครับผมหูเรียกได้ว่าโจมตีเถื่อนมากนะครับผมนะโอบูเขา26 26นะครับผมนี่ให้ดูนี่โคตรเจ๋งนะครับผมคือ Roger boost ตันมันไม่ได้หากันง่ายๆนะแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับผม ในตลาดซื้อขายนะต้องบอกเลยว่ามันโหดมากๆนะครับผมแล้วก็ ยุคนี้เป็นยุคไคโดด้วยนะครับผมยุคไคโดเข้ามา Roger แม่งกลับมาโอ้โหคือแบบเถื่อนมากนะแล้วบอกก่อนนะครับ Roger boost 3ตัวเนี้ยที่เป็น boost ตันเนี่ยไม่ค่อยกลัวอาคานะ ซ่านะครับผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ก็ นั่นเหรียญที่เขาใช้นะครับผมก็เป็นเหรียญของ3ฟรีกันเลยทีเดียวนะเป็นเหรียญซุปแบบสาย damage จัดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันจะเพิ่มขึ้นมานะครับนั่นคือความถึกเว้ยน้อง ความถึก Roger เนี่ยเป็นตัวละครที่เด้งเลือดอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าบวกกับความถึกด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นตัวละครที่แบบว่ายืนนานขึ้นนะครับผมแล้วก็ถามว่ายังแพ้อาคาไหมส่วนตัวพี่ก็มองว่าอาคาก็รับมือยากเช่นเคยนะครับแต่ถ้าเรามี step การเล่นและด่านนั้นมันเหมาะเข้ามือกับเราพี่บอกเลยว่า Roger น่าจะตบได้ทุกตัวเอาจริงๆโอเคครับปาร์ตี้ก็คือ 155.3 นะครับผมนะแล้วก็มีทั้งหมด4 tag 4 tag ตามที่น้องเขาจัดนะครับเราจะมาเล่นกับคู่กับโอเด้งด้วยนะครับโอเด้งเขา boost 22แล้วนะ โอเคเราไปชม step การเล่นเลยดีกว่านะว่ามันจะโหดหรือเปล่านะสำหรับ Roger บูตันเว้ยไปลุยเลยดีกว่า เอาละครับโอ้โหมีคนโยนตัวนะแบบเอาตัวไก่ๆมาก็ไม่เข้าใจว่าจะโยนทำไมนะครับ ไม่เป็นไรฮะก็เป็นเรื่องธรรมดานะโอเคงั้นเรายึดโลกาธงนี้ไปก่อน ทีมเขาไม่มีสายโล่นะครับผมเล่นเล่นดีๆก็น่าจะไหวอยู่ โอ้กระเด็นว่ะ โอเค ไม่แน่ตายไปดิ โอเคตายหนึ่งฮะ โอเค โดนไหมฮะ ผมไม่ใช้ skill ก็ได้ ตายครับผม รู้เรื่องไปดิ เดี๋ยวรอ skill หน่อยฮะ ตายนะ ตายนะ ตาย <laughs> ฉันหนีเหรอหนีโลกาอยู่นั่นแหละ โอเคครับ ตายตายอีกโอ้โห20,000ไม่ตายได้ไงวะมันมีการตายเหรอตอนนี้ผมจำไม่ได้นะครับ โอ้โอ้มามันได้เรื่อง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 แล้วได้เรื่องแล้ว ได้เรื่องแล้วเฮ้ยได้เรื่องแล้ว โอ้โหโดนว่ะเกือบตาย ผมไม่ไหวนะครับผม ตาย โดนไปดิ ไม่ตาย แต่ผมจะตายแล้ว โอ้โหตาย โอ้ยโดนกับตาคิดผมบวกไปหน่อยนะครับผมเมื่อกี้ต่อยอาคาแตกหมดอะ โอเคบาย อย่าแพ้ก็นะอย่าแพ้ก็นะ โอเคเพื่อนใจเย็นใจร่มๆ นี่แน่ช่วยเพื่อนกันนะครับ วันนี้แล้วก็ไปตีคิด นี่ โดนอีก โอเคสวย เฮลมีคนเฮลแล้วมีคน help me please help me please อ่ะ help me please อ่ะโอ้โหโดนป่ะ อาคาเหลืออาคาอุ้ยกระเด็นนะครับผม โอ้ตาย กันล่างด้วยกันล่างด้วย ข้างล่างไหวเปล่านะข้างล่างตายหรือเปล่านะครับผม ข้างล่างเคลียร์แล้วเคลียร์ ล่างเคลียร์ล่าง โอ้โหเสียงล่างว่ะ ฆ่าไป8ตัวน้องหูแต่แพ้ว่ะเสียดายว่ะ
世界中の海をまた見かけてゆく。雄たけび上げて心が晴れたら。
เอาละครับด่านในส่วนของโคลอสเซียมเฮ้ยไปยึดกลางดิ โอ้โหยึดกลางดิวะ ทำไมต้องมายึดตรงแรกวะผมไม่เข้าใจนะ เสียโอกาสหมดนะครับผม นั่นไงสมควรแล้วเสียธงนั้นนะ บอกแล้วไม่ไหวนะครับผมถ้าเพื่อนยึดอย่างนี้นะ อุ้ยอุ้ย ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวว่ะไม่ไหวไม่ไหว เราต้องรักษาระยะนิดนึงฮะ ตายครับผมเก็บแตกไปก่อนนะ จังหวะนี้ต้องเก็บแตกค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆ โอเคครับเพื่อนโอ้ถ้าเพื่อนบุกอย่างนี้ก็ลำบาก <laughs> เพื่อนบุกอย่างนี้ลำบากนิดนึงฮะ โอเคครับตายหนึ่งฮะ ตายฮะไม่ตายนะโอเคโอ้โหโดนตัดเลือด ผมถอยก่อนนะครับผมโดนตัดเลือดไม่น่าไหวนะ ตัดเลือดนี่น่าจะนานอยู่นะครับ ไม่เป็นไรกว่าเราจะติดบู๊ก็สักพักหนึ่ง โอเค ให้โดฟาไปบวกกัน ให้โดฟาไปบวกกันคามุสลิน่าจะทันอยู่ โอเคตีตีตี ผมตัดเลือดเอ้ยผมเมื่อกี้ผมฆ่าแล้วนะครับ โอเครอจังหวะกันเป็น Roger ต้องรอจังหวะเป็นนะครับ ไม่โดน โอเคครับให้เพื่อนฆ่าไป เกือบตาย นะ โอเคสวยแต่ผมโดนตัดเลือดยาวเลยอ่ะประเด็นน่ะ นี่ผมไม่เด้งนะครับผมรอติดบูทก่อนนะ ลำบาก
คนรู้ไหมผมเป็นใคร ผมคือเบตัสนั่นเองนะครับทุกคน ผมออกช่องนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับบ่อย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 
โอเคครับให้เพื่อนไปลุยก่อนเพื่อนก็เป็น Roger นะน่าจะโหดอยู่ ติดบูทก่อนติดบูทก่อน ตายครับผม ได้อยู่ โอเคครับเขามีมาตะนะต้องระวังนิดนึง เขามีมาตะ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นค่อยๆนะครับผมโอเด้งต้องไปยึดอีกทางนะโอเด้งต้องไปยึดอีกทาง โอเค ตาย ตายนะครับผมยังไงก็ skill เดียวนะเพราะตอนนี้คือ damage เราจัดมากนะครับผม damage เราถือว่าแรงเลยนะ โอเคครับ โดนก่อน โอเคโอเคใจเย็น ช่วยหน่อยช่วยหน่อยทงเดียว เดียวทงเดียว โอเคครับ30,000 กว่านะน่าจะไหวอยู่ โอเคตายฮะ อ้าวโดนไปดิโดนไปดิอาคาอาคาโดนอาคาโอ้โหอาคาจะแตก ยึดก่อน โอ้โหแพ้ปะเนี่ย โอ้โหนิดเดียวครับโอ้โหนิดเดียวแม่งสุดยอด เกือบชนะนะเว้ยน้อง ฆ่าไป7แต่นี้เราเป็นวิ่งไม่ได้นะครับ โอเค ฮะ มันเดินแปลกๆ เดินแปลกๆ โอ้โหชาร์จอย่างนั้นเลยเพื่อนเพื่อนต้องยึดก่อนนะ เดี๋ยวก่อนใจเย็นนะ เรายึดโลกาตรงนี้ไปก่อนโอเคสวย ทีนี้เราก็ กันโอเด้งก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเอง บัฟไม่ได้กับเขาเลยไป มันจะถึกนิดนึงนะมันจะถึกได้อยู่แต่กลางเสีย ว่ะโอ้โหเด้งมันเยอะนะครับผม โอเคมีไคโดใช่ไหม ไคโดเกือบแตก ไม่โดนมันบั๊กอะไรเนี่ย ตายไคโดตายคาธงไปดิ เฮ้ยมาได้เรื่องได้เรื่อง โอเคครับ นี่ไง50,000ร้องไปดิ ยึดก่อนโอ้โหมันเต็มเลยนะเกตมันเต็ม เดี๋ยวใจเย็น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 โดฟ้าใจเย็น ตาย ปลาต้องมาอุ้ยหลบปลาได้โลกา โอ้โหโดนนะ เอามีอาคาด้วยเหรอ โอเคเกือบแตก แตกไปดิ30,000นะ รู้เรื่องรู้งานไป โอเคครับ ผมตี เข้าไปลุยเลยดีกว่า แตกไปดิครับ50,000ไปดิไม่ต้องรอไม่ต้องสืบ โอเค40,000นะเบาๆ ไคโดเกือบแตกไคโดเกือบแตกครับไปดิเฮ้ยโดฟ้าเหรอโดฟ้าเหรอโดฟ้าเหรอตายไปดิ เรียบร้อยนะครับผมมาโอ้โหผมแตกวะ <laughs> อูโดฟ้าหมดเลยสีฟ้ามันสู้ผมไม่ได้หรอกจริง สีฟ้ายับนะครับผมจังหวะนี้ เขามูสลีนะครับผมโอเค อาคาตัวเดียวไม่น่าไหวนะ แลกไปดิ ยึดไม่ได้ยึดไม่ได้ sorry ไปนะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดานะแรงเกิน กดไป6ตัวโอ้โหข้างบนแม่งกดไป8ตัวไป เฮ้ยแล้วผมยึดธงด้วยนะแม่ผมไม่ MVP ได้ไงวะ เอาละครับจบไปนะครับสำหรับ Roger นะครับ boost 52นะครับเป็นไงบ้างว่าเถื่อนดิบมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเป็นตัวละครที่แบบว่าก็เรียกได้ว่า damage แรงมากนะครับผมถึงแม้จะบวก ATK ไปแค่900กว่านะครับผมแต่ damage ของเขาปาดทีก็ 17,000 20,000 อะไรเงี้ยนะครับผมคือรุนแรงมากติด boost นี่คือหายแน่นอนนะครับผมแต่แน่นอนครับ ตัวละครที่เขาแพ้ทางก็ยังเป็นอาคาอินุกับก๊อตนะครับผมที่ถ้าที่พี่ไปเล่นมาก็ยังเหนื่อยยังออกแนวเหนื่อยอยู่นิดนึงแต่ถามว่าความถึกมากขึ้นไหมถึกมากขึ้นนะครับผมแต่ต้องบอกนะครับว่าอาคาอินุเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ว่ามี boost 2อย่างเดียวนะครับผมมันก็ มันก็ไป boost 30 กันเยอะเหมือนกันนะคือไม่ได้แบบ boost 20 นะอะไรเงี้ยนะครับผมดังนั้น ตัวละครนี้ถ้า boost เต็มมันก็พอรับมือได้แต่ต้องอาศัยจังหวะแล้วก็ใช้ skill play ในการแบบหลบหลีกและมุม bug นิดหนึ่งนะอันนี้สำหรับพี่ที่พี่จะแนะนำนะครับผมคือเดินบุกแบบรัวๆแบบเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะ ยากมากเลยแหละถ้าเป็นเมื่อก่อนเดินบุกได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็คือแบบ มันต้องระวังนิดนึงคือต้องเล่นมี step อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Roger ถ้าเล่นมี step คุณจะเล่นโหดมากคุณจะฆ่าได้ทุกตัวเลยนะเอาจริงๆไคโดนี่ขนมเลยนะพี่บอกก่อนนะครับไคโดเป็น เจอ Roger boost นี้นะแป๊บเดียวแตกแน่นอนนะครับไม่เชื่อลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับใครที่กำลังอัพตัวนี้อยู่ก็ เรียกได้ว่า สวยงามนะตัวนี้เล่นได้นะครับผมใน meta นี้โหดมากแล้วมันน่าจะยืนอยู่ใน meta นี้อีกนานเลยนะครับผมนะโอเคถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอยากให้พี่ทำคลิปตัวละครอะไรอีกนะครับผมก็ ลองเสนอเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านจ้า
ตอนนี้ทุกคนรู้ไหมผมเป็นใคร ผมคือเบตัสนั่นเองนะครับทุกคน ผมออกช่องนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ